เอา record แล้ว
สวัสดีครับเบลเองนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ที่ช่องนี้นะครับ ก็กดที่ใต้คลิปนี้ก่อนได้เลยนะครับ ก็มาถึงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ realme C3 รุ่นนี้เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Shopee ด้วยที่ให้ budget เรามา ก็คือเขาให้ส่วนลดเรามาเนี่ยแล้วก็ไปออเดอร์มานะครับรุ่นนี้ ของแถมที่ติดมากับกล่องนะครับ ก็จะเป็น micro SD card นะครับขนาด 32 GB แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นแค่คลิปพรีวิวนะครับ ก็จะมาแกะกล่องให้ดู แล้วก็ลองเล่นให้ดูเล็กๆ น้อยๆนะครับว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ใครที่สนใจเครื่องรีวิวนะครับ หลังจากที่ผมรีวิวไปแล้วนะ ประมาณ 2 อาทิตย์ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Line Unfox Official นะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดให้เล็กๆ น้อยๆด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อเครื่องรีวิวต่อจากผมไป โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้งานกันดูนะครับ ว่าจะดีขนาดไหน ไป โอเค เราจะมาดูว่า realme C3 เนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะครับผมแกะเลย micro SD card นะครับ ที่แถมมาให้ขนาด 32 GB นะครับผม และนี่คือตัวกล่องนะครับผม ก็ใช่แหละก็เป็นกล่องนะมีสกรีนตรงนี้นะครับว่า realme C3 แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีบอกว่ากล้องหลัง 3 เลนส์แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยที่ 6.5 นิ้ว แล้วก็ชิปประมวลผลตัวใหม่เลย Helio G70 นะครับผม รุ่นที่ผมได้มาเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นแรม 3 รอม 32 กิกนะครับ ราคา 3,999 บาทนะครับผม เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมี Hey welcome to Realme Family นะฮะ ข้างในนี้มีอะไรบ้าง คู่มือนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องรอเราอยู่ข้างในนะครับ นี่สำหรับตัวเครื่องที่ผมออเดอร์มาเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงลวดลายทางด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบคลื่นๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นแบบลุ้งๆอย่างเงี้ย สวยดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตรงนี้ออกนะครับสำหรับใครที่ได้เครื่องนี้ไปก็อย่าว่ากันนะ ยังไงต้องแกะอยู่แล้ว เดี๋ยวแปะตรงนี้ไว้ให้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราวางตัวเครื่องไว้ก่อน นอกจากตัวเครื่องที่ให้มานะครับ ก็จะมีเป็นสายชาร์จ สายชาร์จที่เขาแถมมาเนี่ยก็ยังเป็น micro USB อยู่นะครับ นี่ ใส่ไปตรงนี้ แล้วก็หัวชาร์จนะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์ 5 โวลต์ 2A นะครับ ก็จะชาร์จไฟได้ประมาณ 10 วัตต์ โอเค เก็บของทั้งหมดก่อน อ๋อ ลืม ตรงนี้จะมีเข็มจิ้มซิมให้ด้วยนะครับผม เรามาลองเปิดเครื่องดูเลย ก็สำหรับ realme C3 นะครับ จากสเปคที่เขาให้มาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าให้ กล้องมาถึง 3 เลนส์เลย แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยด้วย แล้วก็มาพร้อมกับชิปประมวลผลสุดแรงเลยนะครับ อย่างHelio G70 เรียกได้ว่าเป็นน้องๆ Snapdragon 665 นะครับ หรือว่า 660 เนี่ยราวๆเนี้ยตอนที่เราเปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังมีมาให้เราได้ลองใช้อยู่นะฮะ ประมาณสัก 60% ได้ เดี๋ยว set up แล้วก็เข้าไปดูว่าจะใช้งานเป็นยังไง มาถึงหน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นว่า Welcome Realme UI นะครับ ก็สำหรับ realme C3 เนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับที่ได้ใช้ realme UI เวอร์ชัน1.0 นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็น Color OS ใช่ไหมครับ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้ว่า Realme เนี่ยมาจาก Oppo นะครับ แล้วก็ได้แยกตัวออกมาแล้ว แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะครับที่ได้เริ่มใช้ realme UI นะครับเวอร์ชัน1.0 ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีแดง ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้เลยสำหรับผมคิดว่าสวยอยู่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพลาสติก เรามาดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นที่เสียบช่องใส่ซิมนะครับ ก็จะเป็น triple slot เลย ใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับ แล้วก็ใส่ SD card ได้ด้วย SD card ที่เขาแถมมาให้อ่ะ 32 กิกก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้ ถ้าเกิดว่าคิดว่า 32 กิกก็ผมก็คิดว่าคงจะไม่น่าจะพอใช้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับ ที่ด้านล่างตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีเป็นรูหูฟัง 3.5 นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีเป็นพอร์ต micro USB อยู่ ตรงนี้เป็น speaker ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ มีกล้อง 3 เลนส์นะครับ แล้วก็ตรงนี้สแกนลายนิ้วมือ เดี๋ยวจะลองสแกนลายนิ้วมือให้ดูว่ามันจะเร็วขนาดไหน นี่นะครับ ใช้ได้นะ เร็วอยู่เหมือนกันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ส่วนหน้าจอเนี่ยให้มาที่ 6.5 นิ้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็นจอ IPS ก็ให้สีสันที่สวยงามสีตรงอ่ะ ไม่ได้เป็นจอ AMOLED ที่สีสว่างสดใสอะไรมากนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ทัชสกรีนเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะครับ ถือว่าดีเลยอะใน rate ราคา 4,000 บาทเท่าที่จับมานะ เรียกว่าได้จอที่โอเคอยู่เหมือนกัน ส่วน Realme UI ที่เขาทำมาใหม่นะครับ ก็รู้สึกว่าจะคล้ายๆกับของ Google เองอะเวลาเราปัดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็น App Drawer อย่างนี้ปัดลงมา Notification นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลื่อนลงมาอย่างนี้อีก เป็น Dongle ต่างๆนะครับ มี Dark Mode ด้วยนะ เนี่ยลองเปิด Dark Mode ดิ เป็นยังไง Dark Mode Play Store ก็เป็น Dark Mode ด้วยนะ ทุกอย่างก็ดำหมด โอเคเลยนะ Dark Mode เขา ทุกอย่างเป็น Dark Mode หมดเลย เรียกได้ว่าเขาปรับ Dark Mode มาให้ดำสนิทหมดทุกแอปเลยสำหรับแอปพื้นฐานที่เขาให้มา เรามาดูกล้องนะครับ สักเล็กน้อย สำหรับกล้องของรุ่นนี้นะครับ เลนส์หลักเนี่ยเขาจะให้มาที่ 12 ล้านพิกเซล เป็น f 1.8 นะครับ แล้วก็มีเลนส์ macro นะครับที่ 2 ล้านพิกเซล เลนส์สุดท้ายเนี่ยเป็นเลนส์ depth sensor นะครับ ก็จะมีแค่ 3 โหมด ซึ่งไม่มีเลนส์วายรุ่นนี้ ใครอยากได้เลนส์วายก็เสียใจด้วย เปิดเข้ามาเนี่ย จากที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็จะมีเป็นโหมดวิดีโอ โหมดถ่ายรูปนะครับ มีโหมด Portrait ด้วย มี Time Lapse นะครับ มี Ultra Macro ด้วยมีโหมด Slow Motion นะครับ มีโหมด Expert ก็คือโหมด Pro อ่ะ แล้วก็มีโหมด Panorama นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ย ก็จะมีเป็นแฟลช มี HDR นะครับ แล้วก็เปิด Chrome Boost ได้ ก็คือทำให้สีสวยสดขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะครับว่าไอโหมด Chrome Boost เนี่ย เปิดกับปิดมันแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะ แล้วก็มี ฟิลเตอร์ให้เลือกใช้ แล้วก็ตรงนี้ตั้งค่านะครับ สามารถใช้ ปลดล็อกลายนิ้วมือด้านหลังในการถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็มีเปิดปิด shutter sound ได้นะครับ มี touch to take a photo ได้นะครับ เปิด grid ได้ด้วย แล้วก็มี watermark ตรงนี้ด้วยนะ ให้เรา add เข้าไป แล้วก็สามารถพิมพ์ชื่อได้ด้วย เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยจะสวยสดขนาดไหน นี่นะครับ รูปที่ถ่ายออกมา ก็โอเคนะ สวยอยู่ เห็นไหม อันนี้คือตอนที่เรายังไม่ได้เปิด Chrome Boost เดี๋ยวลองเปิดดู สีก็จะสดขึ้นมาแบบ โอ้โห โคตรสดเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูโหมดวิดีโอกันต่อนะครับ ว่าจะมีอะไรให้ใช้งานบ้าง สามารถถ่ายได้ที่ Full HD แบบ 30 เฟรมนะครับ แค่นั้น เดี๋ยวพวกเรื่องรูปถ่ายแล้วก็เรื่องกล้องวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอรีวิว นี่คือประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องของ realme C3 นอกจากเรื่องกล้องที่เขาให้มา 3 เลนส์นะครับ จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เนี่ยก็คือชิป CPU รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Helio G70 นะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าความแรงเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับประมาณ Snapdragon 665 เอาเป็นว่าผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าชิป Helio G70 เนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับสำหรับการเล่นเกม โอเค นี่คือคลิปพรีวิวสำหรับ realme C3 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย แล้วก็จะลองเอาไปเล่นเกมให้เพื่อนๆดู ว่าจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับชิป CPU ตัวใหม่ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยที่เขาให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับว่าจะอึดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอเอาไปเล่นก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเครื่องรีวิวนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิป ติดต่อเข้ามาในที่ช่องทาง Line Official นะครับ ก็คือ UNFOX Official ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ผมก็จะมีส่วนลดให้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมีคิดค่าส่งด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย